เช้านี้เดินมานะฮะอ่างน้ำเราก็รั่วเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราเล่นสงกรานต์กันนะครับเปิดพิธีเล่นสงกรานต์วันที่ 12 เมษายนนะครับคนเล่นน้ำเยอะมากเลยนะฮะไม่รู้ใครทำรั่วนะครับเดี๋ยวเช้านี้ผมจะลองมาซ่อมดูนะครับมันรั่วตรงไหนนะครับพยายามหารอยรั่วอยู่นะฮะผมเองก็ไม่เคยซ่อมรอยรั่วด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับเดินวนจนรอบนะครับเราก็มาเจอแล้วนะครับเหมือนเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันรั่วตรงไหนแล้วก็เหมือนมีคนจะพยายามซ่อมอยู่แล้วนะครับเอาสกอตเทปมาแปะไว้นะฮะผมคิดว่าจะรั่วนิดเดียวนะครับที่ไหนได้โอ้โหนิ้วชี้แหย่เข้าไปได้เลยนะครับกว้างเหมือนกันนะฮะถ้าดูทรงแล้วตรงนี้ไม่น่าจะรั่วครับน่าจะแตกนะฮะประมาณนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปครับผมไม่มีความรู้ในเรื่องปะเลยนะครับผมก็เห็นว่าอันนี้กาวมันเป็นกาวดักแมงวันนะกาวมันน่าจะเหนียวดีนะครับเดี๋ยวลองมาใช้ดูนะรอบแรกนะครับผมก็เอากาวดักแมงวันมาแปะไปก่อนนะครับแล้วผมก็เห็นว่ามันมีสกอตเทปใสของผมเนี่ยมันอยู่นานแล้วครับฝุ่นเกาะเลยนะครับเดี๋ยวลองมาแปะดูน่าจะใช้ได้นะครับเมื่อแปะเสร็จนะครับผมก็ลองเป่าลมดูนะครับสรุปแล้วมันก็ไม่ได้ผลนะครับกาวเหมือนแปะไม่อยู่เลยนะฮะสกอตเทปใสเนี่ยมันโดนน้ำนิดหน่อยมันก็ลอกออกแล้วครับไม่ work เลยนะฮะผมก็เดินจนรอบบ้านเหมือนกันนะครับไม่รู้จะทำยังไงครับไปเจอไอ้กาวอันนี้เหมือนกันครับไอ้กาวทาท่อแล้วก็มีแผ่นสกอตเทปใสแผ่นหนึ่งนะครับก็ลองเอากาวมาทาดูนะครับแล้วก็เอาสกอตเทปใสแปะไปอีกทีแล้วกาวทาทับหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะพอกาวแห้งผมก็ลองให้น้องมาเป่าลมดูนะครับผลสรุปออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมอยู่ดีเหมือนกันนะครับผมเองก็ยังไม่รู้มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับวันนี้ผมลองปล่อยทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ซึมออกนะครับใครมีความรู้ในเรื่องของการปะรูรั่วของลมยางอะไรพวกนี้บอกกันด้วยนะฮะแบบวิธีง่ายๆครับคือบางครั้งเราจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตมันก็สั่งไม่ทันแล้วนะครับใครมีความรู้ก็บอกกันด้วยนะครับหรือใครเจอปัญหาตอนนี้ก็ใช้วิธีผมก่อนก็ได้นะครับ